พี่น้อง มื้อนี้สาวหน้าลาวได้นกตูม มื้อนี้ได้นกตูมมา พี่น้องฮู้จักบ่นกตูม มันเป็นนกที่แซ่บเด้ แซ่บนานี่
จักอัน จักพากัน
นกตูม จักไทยจักลาว
จักไทยจักลาว จักเอิ้นอีหยังล่ะ แต่ว่าอันทางอีสานเอิ้นนกตูม
เอิ้นนกตูม มันสิโตคือนกเป็ด คือหยังนั่นล่ะ แต่ว่าปากมันก็บ่ได้คือนกเป็ดดอก แต่ว่าสาวหน้าลาวมื้อนี้สิมาผัดแบบคั่วกลิ้งเด้อพี่น้อง ผัดแห้งๆ อู้ รุนแรงเด้อ รุนแรง รุนแรง
รุนแรงอีกแล้ว
รุนแรงอีกแล้ว อีกแล้ว อีกแล้ว
เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว
รสเด็ดเหมือนเดิม ผัดพริกกระเทียมเข้าไป ตามด้วยพริกแกง พริกแกงสูตรเด็ด สูตรเด็ดลงไป อุ้ย ฉุนๆ แล้วเด้อพี่น้อง ผัดให้หอมฉุยเลยพี่น้อง เฮาจั่งสิเอาเนื้อนกของเฮาลงไป เมนูนี้เผ็ดร้อน คั่วกลิ้งเผ็ดร้อน ร้อนแรงเป็นขนาด เอานกของเฮาลงมาคั่วบัดนี้
อ้าว ใส่เลยนะ
ใส่เลย
เอาอันขวดแน่มันบ่ลง
โอ๊ย นกของเราฟักเรียบร้อย ซอยเนื้อใส่แล้วก็ฟักเรียบร้อยพี่น้อง อู้ย
ขออนุญาต ขออนุญาต ขออนุญาต
มันฉุนเดือดอีหลี
สุดยอดนะ
ฉุนเดือดมาก นกตูมจ้ะ ภาษากลางเอิ้นนกอีรุม
แม่นบ่ล่ะ
นกอีรุมแม่นอีหลี เสียงมันสิดัง ตุ้ม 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 <laughs> นกอีรุม เอาบักเขือเฮามาโฮย
บักเขือ
ปรุงรสก่อน บักเขือ น้ำปลาพริกใส่ลงไป เครื่องปรุงกะเดิมๆ หั่นละ รสดี ผงนัว ใส่หลายๆ มันแซ่บ น้ำตาลจัดไป 2 ช้อน อุ้ย นายไทยเด้
นายไทย
โอ้ น้ำมันหอย น้ำมันหอยสาวหน้าลาวก็บ่มัก บ่มักอัน บ่แม่นบ่มักยี่ห้อเด้ มันอันนี้แบบเป็นอันแกลลอนจั่งเทง่าย เบิ่ง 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 สีสัน หยอดน้ำเล็กน้อย หยอดน้ำเล็กน้อยนะคะ หยอดน้ำเล็กน้อย เอา สิเอาน้ำส่ำนี้ก็พอพี่น้อง เอาน้ำส่ำนี้ก็พอ เดี๋ยวผักนี่เฮาสิเอาคนใส่ทีหลัง เดี๋ยวรอให้สุกก่อนพี่น้อง รอให้สุกก่อน ใส่กระชายกับพริกไทยอ่อนลงไป พี่น้องเอ้ย พริกไทยอ่อนข่อยก็เป็นตาลิตนค่ะ <laughs> มันบ่มีขายเบิดตลาด มีเท่านี้ล่ะ
หยอดน้ำบ่ คือเป็นแข็งๆ หยอดบ่ หรือสิผัดแห้งไปเลย
ผัดแห้ง ผัดแห้ง
โอ้ย
โอ้ย หูเหรอ น่ากินบ่พี่น้อง
บ่มีว่าบ่เหี่ย ผัดยามใดก็เหี่ย
มา มา ผักมาลง ผักมาลงบัดนี้
ต้องซื้อกระทะใหญ่กว่านี้
ถูลงไป โอ้ย เลิศรส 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 ใบกะเพรา ใบมะกรูด ถูลงไปจ้ะ เฮ็ดกินแห้งๆ คั่วแห้งๆ มันยังแซ่บ แต่ว่าผู้ใดสิ อันจั่งซี้ก็สูตรไผสูตรมันคือกันเด้อพี่น้องเด้อ บ่ตายโตเด้อ เฮ็ดแนวกินเด้อ อันนี้คือสาวนาลาว
แล้วแต่มัก
สมุนไพรล้วนๆ เด้นี่ กระชงกระชายอีหยังจั่งซี้ เอาตักข้าวมาเพื่อน ตักข้าวมา มันพร้อมแล้วเด้นี่ มันพร้อมแล้ว
ข้าวก่อนนะจ๊ะ
นี่ล่ะผัดนกสาวนาลาว สาวนาลาวผัดนกสูตรนี่เด้อ ผู้ใดมักน้ำก็เอาใส่อีก ตามว่า ตามว่า แล้วแต่ผู้ว่า แล้วแต่ผู้มัก ได้การ ได้การบัดนี้ ได้การ เข้ามา เข้ามา
เอาไป ข้าวร้อนๆ
แล้ว มาเด้อพี่น้องเด้อ ผัดนกตูม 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 กับสาวนาลาว กับสาวจิ๊บมา ผัดนกตูม ราดเข้าไป ฉ่ำๆ เอา มาเด้อพี่น้อง มากินนำกัน โอ้ย ถือถ้วยถือบ่วงมา มาใส่เอา
แน่นอน แน่นอน อุ้ย
ฮ้อนนะจ๊ะ ฮ้อนนะจ๊ะ
ฮ้อน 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 อายนี่ฮู้เลย
กินฮ้อนๆ พี่น้อง
จึงแซ่บ
คั่วกลิ้งเลิศ เลิศรส
ได้การ ได้การ
สุดยอด ตามจริงใส่บักแข้งก็สิแซ่บพี่น้อง ใส่บักแข้งก็สิแซ่บ
ใส่บักเขือก็ได้ บักแข้งก็ได้ แซ่บคือกัน
ถึงเครื่อง
เอาบักเขือหั่น อ่ะ อ่ะ
อยากใส่พริกไทยอ่อนหลายๆ เด้ บ่มี <laughs> เบิดตลาดมีถุงเดียว ห่างๆ ซะ
ถุงห่างๆ ซะติ
ถุงห่างๆ เขา แซ่บพี่น้อง พริกไทยอ่อน แซ่บ เผ็ดร้อน เป็นอาหารที่เผ็ดร้อน
เผ็ดร้อนอีหลี
สูตรไผสูตรมัน บางคนบ่ใส่พริกแกงก็มี
ต้องใส่พริกแกงมันจั่งหอมเนาะ
แม่น มันจะหอม กระทะนี่ลงทุน นกตูม 40 บาท พริกแกง 10 บาท เป็น 50 พริกไทยอ่อน 10 บาท เป็น 60 กระชาย 5 บาท 65 บาท
หลายค่ะ
กระทะนี่ 65 บาท อิ่มไปสามบ้าน แปดบ้าน บักเขือบ่นับ เพราะว่าอยู่สวนเจ้าของเอง
เขือปลูกเองเด้อ
เขือปลูกเองจ้า มันกินเร็วบ่ได้พี่น้อง มันฮ้อน มันแนวฮ้อนๆ อ่ะ
แล้วก็ฮ้อน
แต่ว่ากินแบบนี้มันแซ่บ
มันถือคือใช้อีกแบบ เอ้ย อาหารเป็นอะไรกันได้
กินฮ้อนๆ แซ่บ
บ่เป่าก็บ่ได้ บักเขือมันฮ้อน
เขือก็ฮ้อน มื้ออื่นอยากให้สาวหน้าลาวเฮ็ดเมนูหยังคอมเมนต์ได้เด้อพี่น้องเด้อ คนลวงๆ พุ่นน่ะ
ว้าย เอามาใส่
แซ่บ ผัดเผ็ดกบกะแซ่บ สูตรนี้เนาะ
แม่น
ผัดเผ็ดกบจักมื้อ
หน่อย ผัดเผ็ดกบจักมื้อเนาะ มาแซ่บ
กบเลี้ยงคือเอาแหละพี่น้อง บ่มีดอกกบนา
กบนาหายากกว่า
หายากแล้ว บ่มี
ขอบคุณ
แซ่บ
ฮ้อน
ลวกปาก
ถึงพริกถึงขิง มันมีไหม ถึงกระชาย
ขออนุญาตกินซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวจั่งพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ไปก่อนจ้า